กระ ฮะ คืออะไร ฮะ What ไม่รู้อะ อ่ะมา ฮัลโหลโลเทสเทสกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ เรากลับไปอยู่กันใน map Fisch ซึ่ง ผมโคตรท้อเลยว่ะทุกคน ครั้งที่แล้วที่ผมอัดที่ผมบอกอะไรว่า map เอ้ยว่าเกาะใหม่มีอะไรมาบ้างพูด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 ไป ศูนย์เปล่าหมดเลย รู้ไหมทุกคนเพราะอะไร มัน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 เป็นเพราะเอ่อ โปรแกรมอัด อยากรู้ไหมเป็นเพราะโปรแกรมอัดยังไง ผมอัดแล้วคลิปที่ผมอัดไปอ่ะมันหาย ผมหาไฟล์ไม่เจอ ก็เริ่มมานั่งอัดใหม่เนี่ย จากกายจากแทนที่ผมจะได้ลงคลิป จากแทนที่ผมจะได้ลงคลิปเมื่อวาน กลายเป็นว่า ผมได้ลงคลิปวันนี้เฉยเลย วันนี้ก็คือวันจันทร์นะ ถ้าทุกคนสงสัยอะดิ อัด ผมถ่ายวันอาทิตย์วันอาทิตย์ ตัดวันอาทิตย์ลงวันจันทร์ ก็วันนี้คือวันจันทร์ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมบอกใหม่เลย เกาะใหม่นะครับ จะอยู่หลัง เกาะจระเข้นะครับทุกคน เกาะเห็ดอะ ซึ่ง ขณะที่เรากำลังไปเนี่ย มันจะมีภัยพิบัติ อย่างหนึ่ง ทุกคนต้องหลบหลีกหลีกเลี่ยงให้ได้ อ่ะ ไปลุยกันเลย โอ้ ระวังด้วยนะทุกคน เพราะว่า มันจะมี เอช พี บนเรือเรามันจะมี เอช พี จะมี เอช พี อยู่ เรือแตกเมื่อไหร่อ่ะ บรรลัยเมื่อนั้น นู่นเห็นไหม ลูกเกาะข้างหน้า ใช่ไหมใช่เกาะไหม ใช่ใช่ พอทุกคนเริ่มเข้าใกล้ จะมี เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้น ทุกคนต้องระวังด้วย นี่ไง มาละ อุ๊ย อุ๊ย เอ้า เนี่ย มันจะ มันจะชอบเป็นแบบนี้แหละทุกคน ชนอะไรไม่รู้ อยู่ๆก็จมไปเลย มันไม่ขึ้นไหมเห็นด้วย น่ะ ขึ้นไหมเห็นด้วย ก็จมไปเลย หรือว่าเป็นเพราะผมขับเรือเร็วเกิน ก็ไม่น่าใช่ ผมไม่ชอบแบบนี้อย่างนึงนะ เอ้ยผมไม่ชอบค่ายเกมนี้ที่ซื้อไปอย่างนึงนะ เวลา เวลา เวลาเขา เวลาเขาซื้อเกมไหนไปเนี่ย แล้วมีบอสหรือพิบัติอะไรมา ชอบมีเสียงเพลง นู่นเรือเรา เรือเราไปถึงเกาะแล้ว ผมจะพาไปทัวร์ ตรงนี้ไปเลยที่แรก เพื่อสปอนดาวตกไว้ ตรงนี้เป็นเกาะย่อย สองเกาะของเกาะใหญ่นะทุกคน ว้าว เซิร์ฟนี้อยู่มาสามชั่วโมงแล้วเหรอเนี่ย ตรงนี้จะมีเบ็ดให้ซื้ออยู่หนึ่งอัน อ่ะเดี๋ยวผมบอกก่อนเลย มีปลามาใหม่สามสิบเก้าตัว มีเบ็ดมาใหม่สองอัน ซื้อได้สองอันครับอีกสิบอัน แล้วก็มีที่ที่ใหม่ เกาะใหม่ มีอะไรใหม่หมด ที่ครับเบ็ด อ่านี่ทุกคนตรงนี้ จะเป็นเบ็ดสโตลอตหรือว่าเบ็ดหิน ราคา สามพัน ซึ่งคุณสมบัติของมันก็คือ ความเร็วในปลากิน ความเร็วในการที่ปลาจะกิน ลบยี่สิบห้า โชค สิบเปอร์เซ็นต์ control ศูนย์ resilience ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนจุดน้ำหนักได้สูงสุดแค่ เก้าร้อย โล เบ็ดนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่มีที่พอที่พอสามารถซื้อเรือแล้วมาเกาะใหม่ได้ แนะนำให้มาซื้อเบ็ดนี้นะ ถึงแม้ปลามันจะกินช้า แต่ว่ามันก็มีอย่างหนึ่งตรงที่มันบวกโชค เท่าไหร่นะ สามสิบ ประมาณนั้น น้ำวนมาแน่เลย เอาไม่ใช่ แต่ข้อเสียก็คือแถบไม่กว้าง ก็ resilience น้อย หรือหรือไม่มี resilience น้อยหรือไม่มี resilience ห้า อืม วันนี้ก็ไม่มีอะไร อันนี้จะเป็นสิ่งปลูกสร้าง เฉยๆ ไม่มีอะไร โอ้ย โอ้ย ติด เราไปทัวร์ที่ที่สองที่ต่อไปเลย ตรงนี้จะเป็นเขตตกปลานะทุกคน เป็นเขตที่ปลาจะอาศัยอยู่ นี่เกาะย่อย เกาะที่สอง จะมี จะมี มีอะไร ไม่มีอะไร เป็นเกาะมาเฉยๆนะทุกคน ไม่มีอะไร มี มี quest อยู่ตรงนี้ ก็ที่ให้เราโหน แค่นั้น ดูเพื่อน spawn อุกกาบาตมาแล้ว เอฟ พี เอส แบบนี้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอง เอ้ย ไม่สามสิบ แค่ สามสิบ เอง นี่อันนี้จะเป็น quest นะทุกคน นี่เราสามารถ อันนี้จะเป็นจุดซื้อเรือ เราสามารถโหนสลิง แล้วปล่อยทำไม ว่ายน้ำไปก็ได้ อันนี้จะเป็นจุดซื้อเรือ อ้าวใช่ ผมขอโทษ ผมบอกผิด มีเกาะย่อยทั้งหมดสามเกาะ เกาะใหญ่หนึ่งเกาะ เกาะย่อยอีกสามเกาะ ที่ซื้อเรือหนึ่งเกาะ ที่ซื้อเบ็ดหนึ่งเกาะ แล้วก็ที่ ที่เอลิ quest หนึ่งอันหนึ่งเกาะ โอเค ขึ้น ขึ้นก่อน ขึ้น ขึ้น เอ้ย อ่ะ ไหนๆก็มาตรงนี้ตรงนี้ มีเบ็ดมาใหม่ เอ้ย ไม่ใช่ มีเรือมาใหม่นะทุกคน เป็นเรือ เอ้ย เออ เป็นเรือของ quest โครงกระดูกอะตกโครงกระดูก สภาพหน้าตาเรือก็เป็นประมาณนี้ ราคาสองหมื่น เอ้ยละเออ ราคาสองหมื่น เหมาะสำหรับคนที่มาเล่นกับเพื่อนเยอะๆ แล้วก็เหมาะ แล้วก็แบบตกหน้าน้ำวน ตกในทะเลอะไรแบบนี้ เรือนี้ความเร็วอยู่ที่สูงสุดแค่แปดสิบ หันแค่สามสิบเองมั้ง จำไม่ได้ หันช้า อ่ะ ไปกันเลย อ่ะ เดี๋ยวไปทัวร์หน้าเกาะ ไอ้ตรงนี้จะเป็นน้ำตก มีเขตปลาอยู่ ส่วน เอ๊ะ ตรงนี้มีถ้ำด้วย ไม่เคยไป ค่อยไปดีกว่า หน้าเกาะก็จะเป็นประมาณนี้ มีที่สลิงอันแรก แล้วก็มีดาวตก ที่ใครไม่รู้มาสปอนทิ้งไว้ โอเค ไปทัวร์ที่สอง นี่ ตรงนี้จะเป็นจุดเขาจะมาตกปลากัน ส่วนใหญ่เขาจะมาตกกันตรงนี้ แต่ตรงนั้นไปยังไง อ๋อ ไกเดอร์ ค่อยไปแล้วกัน ทัวร์ก่อน อ่ะ แล้วผมก็จะมาบอก เอ๋ที่ซื้อเบ็ด Phoenix Rod ด้วย ราคา สอง เอ๋ราคาสี่หมื่น ด้านบนนี้ก็จะมีสลิงหนึ่งอัน ตรงนี้เลย โหนไป แล้วตรงนี้จะเป็นจุดกลางเกาะ มีมิวแทนอยู่ เราสามารถขายปลากับเขาตรงนี้ได้ อันนี้ก็คือเป็นที่แกะ แกะปลา ก็คือเราตกปลามาเนี่ย เราถ้ามันเป็นสีส้มๆแบบเนี้ย เราก็สามารถแกะได้ ตรงนี้มีที่ขาย glider กับรังเหยื่อ เอ้ย รังปลา glider เนี่ย ราคาจะแพงขึ้นจากในใต้น้ำมาก ใต้น้ำแค่เก้าร้อย แต่ตรงเนี้ยพันหนึ่งพันสามสิบห้า หรือเปล่า มา ตรงนี้รอบเกาะก็ไม่ไม่มีอะไร เดี๋ยวพาจะเดี๋ยวพาไปดูยอดเกาะ นี่ก็จะมีสลิงให้โหนมาได้ ตรงนี้แล้วทุกคน จะเป็น ตาน้ำอ่ะ ต้นของน้ำตก มีป้าย Legendary อยู่ ลิติ๊กอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก บนยอดสุด จะมีเป็น อ่า อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ บนยอดสุด บนยอดสุด จะมีนี่ เป็น solar fragment เราสามารถมาเก็บได้ก็ต่อเมื่อ มีคน มีคน spawn เอ๋เอ้ย มีคนใช้จันทรุปราคาหรือว่ามันเกิดเอง นี่ ตรงนี้ก็คือ เลยลงมานะทุกคนด้านหลัง ตรงมาเรื่อยๆเลยตรงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนี้ คนมาตรงนี้ปุ๊บ ใช่ไหม อ่า ลงมาลงมาลงมาเรื่อยๆเลย อ๋อ ใช่ไหม ใช่ทางนี้ไหม ใช่ไหมวะ ใช่ทางนี้ป่าวะเนี่ย แป๊บหนึ่งทุกคนผมหลงทาง ก็จำไม่ได้เหมือนกัน อ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อยู่ตรงนี้นะทุกคน ว้าว ตรงยอดเป็นยอดลงมา นี่ ยอดลงมาทางเฉียงมาหน่อย อยู่ข้างๆใกล้ๆหน้าเกาะ เข้าไป เราจะเจอกับเบ็ด Phoenix Rod สี่หมื่นบาท ภาพ คุณสมบัติก็คือ ตกปลาเร็ว ห้าสิบห้า เพิ่มโชค สามสิบ control ศูนย์จุดศูนย์สอง แต่ลบ resilience สิบเปอร์เซ็นต์ ตกปลาได้น้ำหนักสูงสุด สองพันแปดร้อย นี่จะเป็นแบบนี้ นี่ ตอนเก็บมันก็จะลอยแบบนี้ อันนี้ จะเป็นโทเทม ซื้อเอโทเทมจันทรุปราคา สองแสนห้า ใครจะใช้ก็สามารถมาใช้ได้ เบ็ดนี้ข้อดีก็คือปลาจะกินเหยื่อเร็ว แล้วก็มีโอกาส ที่จะเป็น ติดไฟแบบนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าเดี๋ยวผมพาไปดู ตรงหน้าน้ำตกตรงนั้น ที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร เพราะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นอยู่แล้วนะ เพราะตอนครั้งแรกที่ผมมาเนี่ยมันก็ มีอยู่แล้ว ตอนที่ผมมาอัดครั้งแรกอะ โอ้ยใครขยันโทรมา แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเคมาต่อนะทุกคน อันนี้เพื่อนผมก็มาละ เพื่อนผม ไปไหนมาไม่รู้ นี่ ตรงน้ำตก ที่แรกด้านล่างสุดที่เพื่อนชอบมาตกกันมันจะมีเป็นถ้ำอยู่หลังน้ำตก ซึ่ง เราจะใช้ เราจะไปอ่า ต้อง มันต้อง ใช้ glider ไปนะทุกคน ใครไม่มี glider ก็ ไปไม่ได้ ลอดลงไป นี่ มาครั้งแรกเหมือนกันไม่รู้มันมีอะไร เข้าไป เข้าไป เราจะเจอ กับหลุม หลุมไปไหน มีเชือกให้เราปีนลงไปด้วยเฮ้ย ไปไหนเนี่ย ออกมาแล้ว อ๋อ ที่นี่
มันคือที่คาบเบ็ด
ใช่ ที่ที่มันจะมาคราฟเบ็ด อันนี้ อ่า ใช้โซล่า ใช้หิน ใช้หินอันนั้น ซึ่ง จะให้เพื่อนมาเหยียบก็ได้ หรือเปล่า คือให้เพื่อนมาเหยียบ
ไม่ไอมันต้องเพื่อนต้องใส่ด้วยถึงเราจะเข้าประตูพร้อมกันได้สี่คน
อ๋อ คือต้องให้เพื่อน
ต้องใส่คนละก้อน
ต้องให้เพื่อนมาเหยียบด้วย แล้วก็ใส่ด้วย เหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ผม
เห็นใน YouTube อะ
ผมมีอยู่ก้อนหนึ่งก็คือเป็น Earth Fragment ไปเอามาจากไอ้ตรงนั้นอะ ไอ้ตรงที่ซื้อเบ็ด Phoenix Rod อะ แล้วก็อีกอันนึง ผม ไม่รู้ว่าจะใช้ได้อีกหรือเปล่า เพราะผมเผลอขายไป ไม่รู้มันขายเองหรือว่า มันหายไปเลย
แล้วมันขายได้กี่บาทล่ะ
ไม่รู้อ่ะ จะไม่ได้ กดขายทั้งหมดแล้วมันก็ขายอันนี้ไปด้วย Solar Fragment นะ Solar Fragment โอ้โห ไปขึ้นไป ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปตกฉลามกันต่อนะครับ
ใช่ อ่ะ มีน้ำวนมาใหม่ด้วยเป็นน้ำวนแสงสีดำๆ นี่ตรง
มันมันมันไม่ใช่น้ำวนมันคืออีเวนต์
เหรอ
เออเขาเพิ่งไปดูมาเขาเข้าใจผิด
อ๋อ มีเพื่อนใช้ โทเทมสปอนผลเฮ้ยทำไมเพื่อนมันตก ได้ฉลาม ทำไมเพื่อนตกได้ฉลาม
ฉลามเลย
ตัวโคตรใหญ่อะ ตกบ้างดีกว่า เฮ้ยลืมเปลี่ยนเบ็ด เอาอันนี้มาดีกว่า อันนี้ก็ได้
เดี๋ยวอร่อย
โอเค ออโรล่ารอด สำหรับใครที่ อยาก ใครที่อยากได้ ใครที่มาเกาะเนี่ย แล้วคิดว่าจะซื้อเบ็ดเนี่ย ของเกาะเนี่ย ผมไม่แนะนำนะทุกคน เบ็ดราคาสี่หมื่น แต่ว่า resilience ลบสิบ ตก ตกยาก แถมน้ำหนัก น้ำหนักก็ได้น้อย พูด น้ำหนักได้น้อย ตกก็ตกยาก แต่ว่าปลากินเหยื่อเร็วเหมาะสำหรับ คนที่จะไปฟาร์มบ่อปลาทองอ่ะ ถ้าทุกคนจะใช้เอ่อเบ็ด Phoenix Rod ผมแนะนำนะ ให้เอา relic เนี่ยไป enchant ให้กลายเป็น Hasty จะได้เพิ่มความเร็วในการไปขึ้น
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม มันก็จะรวมกันได้ร้อยสิบอ่ะ บอกเลยว่า
เองเขาจะเวลหกสิบละ
อ๋อ จะเวลห้าโอ้ยเพื่อน อวดทำไม หลวงพี่
อุ้ย
หลวงพี่ไม่ต้องอวด
เองเขาเวลหกสิบละปลาทองมา
โอ้ยหลวงพี่อย่าอวดหลวงพี่
อวดแหละ
หลวงพี่อวดปลาทำไม
เองเขาเวลหกสิบแล้วนะ
พี่อวด หลวงพี่เวลเก้าสิบสามอวดทำไม
เฮ้ยแถมได้อันนี้ด้วยเป็นอะไรอะ
เย้ ได้ปลาธรรมดา อาตมาไม่ได้อวด
เขาได้กลายพันธุ์ สิ่งที่ดีที่สุด
แค่อาตมาแค่ดูเฉยฟ้องโยม
เหมือนปลาทองมันจะขายได้เยอะขึ้นนะ เอ็งว่าไหมโอโซน ฮะ
ฮะ
โอโซน
อะไรนะ
เอ็งว่าปลาทองมันขายได้แพงขึ้นไหมเขาขายตัวเดียวทำไมมันได้สามพันวะ
น้ำหนักเยอะดิ
ไม่น้ำหนักสองจุดห้า
โอ้โห สองจุดห้า สองจุดห้าก็ได้เยอะอยู่แล้ว โอ้ยเป็นพิมพ์อาตมา
แถมเป็นอันนั้นด้วย เป็นอะไรอะ ออโรร่า เกาะใหม่อยู่ไหนจำได้ อ๋ออยู่หลังเกาะเลย
เอ้ย <laughs> โยมได้ไง ไปเรียก ไปเรียก ไปเรียกหลวงพี่ว่าโยม
อืม แล้วเราจะไปตกปลาเมกะโลดอนได้ที่ตรงไหน เราก็งงว่ามันจะมีอะไรขึ้นมาบอกหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ น่าจะมีอีเวนต์ขึ้นมาบอก ใช่แล้วโยม <laughs> โอ้ยได้แต่เกลือ
สิ่งที่ดีที่สุด
ไปหา เฮ้ย เพื่อนได้ legendary ว่ะ
ตัวใหญ่เด้อ
เฮ้ย ตัวใหญ่ด้วย ฉลาม
ดู
เพื่อนได้แบบใครนะ
คนตกเมกะโลดอนอยู่ เขาบอกว่ามันจะมีอีเวนต์ขึ้น
เฮ้ยโอโซนได้ปลาอะไรไม่รู้แบบออโรราด้วย ตัวโคตรใหญ่ ฉลาม ไฮยีน่า ฮะ ไฮยีน่า
เออ โอโซน เอล
มันอ่านว่าไฮยีน่าใช่ไหม
รู้แล้วมันจะขึ้นบอกตรงไหน
ตรงไหน ไฮ
มันจะมีคำบอกอยู่อะว่ามันจะเป็นอีเวนต์
อ๋อ โอเค
ประมาณนั้น
เดี๋ยวผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นี่แหละ ไปดูไลฟ์สดเอากันเด้อ ไลฟ์สด ไลฟ์เมื่อวานนะ ไลฟ์เมื่อวาน
ถ้าเองไลฟ์สดได้แล้ว
ได้แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด sub กดแชร์ ไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า
แล้วเองไม่ไลฟ์สดต่อ
ตึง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  ตึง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  ตึงตึงโอ๊ย